ผ่านไปหนึ่งยกนะครับทางด้านมุมแดง นี่ถือว่าชิง หกพัน เลยครับมุมแดงนี่ก็คือ พยัคฆ์เล็กสอสองสิงห์นะครับส่วนน้ำเงินนี่ชาโลเล่โรงเรียนกระเทียมวิทยานะครับศึกบุญคุณลาน นัดวางศิลาฤกษ์ศาลหลักเมืองอำเภอโนนคูณมหากุศลนะครับนี่ผลงานของ ผู้ใหญ่สมพงษ์ธรรมทวีครับผู้ใหญ่ชาญชัยทองศูนย์ผู้ใหญ่อดุล
ใคร
ขันชัยพร้อมด้วยสารวัตรเดชครับ
ใครทำ ว่าอะไรอย่าเข้าใกล้ปากเด้อพี่น้องอย่าเข้าใกล้ปาก
ยี่สิบสามธันวาคมนะครับเอานี่ครับ แดงนี่มี นรถนะครับส่วนน้ำเงินนี่ชิงชัยครับ มาดูยกที่สองครับ คนนี้สู้กันที่ หกพัน ครับถือว่าเป็น ไอแอด ฝีมือดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับ มาดูยกสองครับอาจารย์ที่เด็ดสายธนูครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ นี่ช่อง YouTube เหยี่ยวDLC สยามเลยครับ รวมบันทึกไว้อีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ครับนี่ขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ดครับทีมงานปุ๋ยนกปากห่างครับ ทีมงานห้างหุ้นส่วนจำกัดประวีนาคาเซ็นเตอร์นี่ทีมงานของ บริษัทสมฤทธรานสปอร์ตจำกัดรัตนบริการครับ คลินิกหมอสุทัศน์สุทัศน์การแพทย์เอาในยกที่สองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่อง YouTube เหยี่ยวDLC สยามครับคู่นี้ไปไปดูย้อนหลังกันได้ครับ แดงนี่ มาดูครับจากอำเภอน้ำยืนครับโอ้ยน้ำเงินนี่จากสังขะสุรินทร์ครับ แดงพยัคฆ์เล็ก ชาโลเล่ครับมุมน้ำเงิน เอานี่ยกที่สองครับ บนเวที อ่าคู่นี้นี่น่าจะ ถูกคู่นะครับ อ่าพยายามเปิดเกมครับ พยายามเปิดเกมครับนี่ครับอ่าคล้องในครับ มาดูครับทะเลาะในครับมาพยายามพยายามทะเลาะในครับนี่ครับทางฝั่ง พยัคฆ์เล็กครับ แม่ดูครับล็อกไม่ปล่อยครับ มาชาโลเล่มาขวางครับ แดงนี่พยัคฆ์เล็กครับน้ำเงินนี่ชาโลเล่ครับ ซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกระเทียมวิทยาครับ หกพัน หกพัน เอ้าโหแม่ดูครับพยัคฆ์เล็ก โอ้วันนี้มาทะเลาะในอย่างเดียวเลยครับทางด้านของพยัคฆ์เล็กครับ เอฟ ซี จากฝั่งอำเภอน้ำยืนครับ มาวางแข้งครับ มาดูครับ ดูลูกหนักลูกแรงของใครครับ ชาโลเล่มาหมดยกที่ทางหนุ่ม สอ ศิลวิทย์ครับเอาตามนี้ครับคู่ถ่ายทอดนะครับ ครับเก่งกาจแจ้งมาที่ ห้าพัน เลยครับ อ่ะวางเลยครับ มาดูยกที่สามเลยครับนี่คู่นี้สามารถไปดูย้อนหลังทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนะครับ โดยมีพักยกเจ็ดเจ็ดครับปุ๋ยนกปากห่างร่วมสนับสนุนนะครับ ยกที่สามเลยครับ
เอานี่คือบรรยากาศของศึกบุญคุณลาน สนามหน้าที่ว่าการอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษบนเวทีไปกับ หกพัน นะคะ ว่ากันที่ห้ายกแดงกับพยัคฆ์เล็กสอสองสิงห์น้ำเงินซาโลเล่โรงเรียนกระเทียมวิทยา ยกที่สามค่ะยกที่สาม
ครับหมด จากทีเด็ดสามธนูครับหมดเวทีครับที่ยกที่สามเลยครับ มาดูครับ โอ้ ทางฝั่งแดงนี่ แกพยายามที่จะทะเลาะในครับดูซ้อมดีซ้อม ซ้อมดีครับพละกำลังนี่เหลือเฟืออยู่แล้วครับ ใครมวยสอสองสิงห์ครับ ชาโลเล่วางแข้งครับเอาอีกแล้วครับในอีกแล้วครับพยัคฆ์เล็กโอ้โห โอ้มาวันนี้ เกมนี้ตั้งแต่ยกแรกเลยครับทางด้านของมุมแดงครับ เกมสู้ในครับส่วนน้ำเงินที่ชาโลเล่แกครบเครื่องครับ ดูครับมาเอาในอีกแล้วครับ ในอีกแล้วครับหกพัน โอ้นี่ครับมายกทัพเลยครับ ทางด้านของพยัคฆ์เล็กครับ แม่วันนี้แกฟิตครับพยัคฆ์เล็กครับทะเลาะในเอ้าชาโลเล่ แม่วันนี้เจ้าของสีเสื้อไม่เห็นครับเชดนิวตันไม่เห็นครับ มาดูโอ้โหเบนเดโตสวยครับชาโลเล่ โตสวยครับ เป็นประเภทครบเครื่องครับชาโลเล่ครับ น้ำเงิน แดงเอ้านายไม่แล้วครับพยัคฆ์เล็ก ดูครับ จะเล่นเยอะไปหรือเปล่าครับ ยกที่สามนี่ครับ แดงพยัคฆ์เล็กน้ำเงินชาโลเล่นี่ครับนี่ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอโนนคูนครับ วันนี้ทางโปรโมเตอร์สารวัตรเดชโนนคูนผู้ใหญ่สมพงษ์ธรรมทวี
ค่ะ
ผู้ใหญ่ชัดชัยทองศูนย์ผู้ใหญ่อดุลขันชัยหน้าประตูทางเข้านะครับขอบคุณอบตไก่ครับนี่แจ้งข่าวครับ
แล้วก็ขอแจ้งคู่มวยคู่ต่อๆไปให้เตรียมพร้อมแล้วก็คู่มวยถ่ายทอด จะเริ่มที่คู่ที่สิบเก้าถึงคู่ที่ยี่สิบแปดนะหมอลำทมวยประวิตรไปหอมช่วยไล่เลียงคู่มวยให้ด้วยค่ายไหนที่มาแล้วก็เตรียมไว้เลยคู่มวยถ่ายทอดไม่ว่าจะเป็นถ่ายทอดทางเพจมวยสยามถ่ายทอดทางเพจสารวัตรเดชกำแพงทางเพจของบ้านเฮาเองนะคะจะอยู่ที่คู่ของยอดพยัคฆ์เพชรตะวันออนศิลป์เชิดมงคลเพชรดอลล่าพลังหนุ่มเพชรเมืองเดชเจ๊กเสือทองคำชายล่ากิฟเก๋สรินดาแหวนเพชรโจ๊กเกอร์ยอดมนุษย์เพชรบรมสุขเล็กธนูเพชรมาม่าสั่งเตรียมไว้เตรียมไว้คู่ถ่ายทอดนะจ๊ะ
มาดูยกที่สี่ครับแดงพยัคฆ์เล็กน้ำเงินชาโลเล่ครับนี่ยกสี่ครับ คู่นี้นี่ถือว่าเป็นการวัด นี่ใครจะ ถือว่าเป็นดาวรุ่ง เป็นมวยดาวรุ่งนะครับ แดงนี่จากอำเภอน้ำยืนครับส่วนน้ำเงินนี่จากอำเภอสังขะครับ ถือว่าเป็นสองจังหวัดที่มี มวยดังๆมวยเอกๆเยอะครับ
เยอะนะคะ
นี่ยกสี่ครับ ยกที่สี่ครับโอ้มาโดน ทีโอ้ มาวันนี้ทางชาโลเล่ยกสี่นี่ครับพลิ้วครับนี่ครับเข่าในครับ โอ้มีมีถีบแล้วก็มีขวางครับมาตามด้วยเข่าครับ ในยกที่สี่นี่ครับ อ้าวเชือกเชือก
เดี๋ยว เช็คก่อนชัดเจนไหมอ่า ส่วนคู่ต่อไป เงาน้อยกับปิ่นมณีนะคะ บนเวทีนี้หกพันห้ายกตามต่อเลยยกที่สี่
มาดูยกสี่ครับ แดงพยัคฆ์เล็กโอ้มาเกี่ยวการคอครับ โอ้ดูครับเกมยังคงต้องเดินเลยครับ ทางด้านของพยัคฆ์เล็กครับนี่จังหวะสอง ทางด้านของชาโลเล่ครับ นี่อาจารย์ทีเด็ดสายธนูครับบนเวที อ้าว อ้าวนี่ครับ โอ้นี่ครับยกที่สี่ครับ โอ้ยแกแต่สูงกับขวาครับ อ้าวกองเชียร์สั่งเดินเร็วครับ พยัคฆ์เล็ก มาดูครับ จังหวะสอง หมุน มาคอยดักคอยเสียบครับ หมดยกที่สี่ครับแดนเก่งนะครับเตรียมเลยนะครับก่อนถ่ายทอดนะครับเป็นคู่ที่สิบเอ็ดนะครับ หลังจากเพชรน้องแอร์นะครับ กับกิตติการ มาดูยกสุดท้ายครับแดงพยัคฆ์เล็กสอสองสิงห์ครับส่วนน้ำเงินนี่ ซาโลเล่ โรงเรียนกระเทียมวิทยาครับ นี่ยกสุดท้ายนะครับ ศึกบุญคูณลาน นัดวางศิลาฤกษ์ ศาลหลักเมืองอำเภอโนนคูณมหากุศลนะครับวันนี้มี มวยมันปะทะคอนเสิร์ตบอลลำซิ่งนะครับนี่ฟุกภูเขาไฟครับยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
เอ่อตอน ที่นี่เวทีมวยข้างๆก็เวทีคอนเสิร์ตหมอลำนะคะ
ครับ
อาแจ้งไปยัง ทีมงานยอดมาลีทีมงานยอดมาลีเก่งกาจมาวางไว้ที่ ห้าพัน นะคะ แจ้งมา บนเวทียกสุดท้ายค่ะ แดงก็พยัคฆ์เล็กน้ำเงินซาโลเล่
มาดูยกสุดท้ายครับ มาดูยกสุดท้ายครับ มาดูครับจังหวะนี้นี่แกแข็งแรงครับ โอ้แข็งแรงครับ ซาโลเล่ครับ ของแท้จากโรงเรียนกระเทียมวิทยา แต่ว่ามุมแดงนี่ประเภทหัวใจไม่เคยท้ออยู่แล้วครับ นี่ทางด้านของพยัคฆ์เล็กครับ ทีมงานนันรถ ทีมงานนักกล้านี่ทีมงาน
อบตสมหมาย
เอ่ออบตสมหมายทีมงานคุณป้อมครับ
ครับผมทีมงานใหญ่ค่ะ
ครับทีมงานทางฝั่งอำเภอน้ำยืนก็มาลุ้นมาให้กำลังใจครับ เอานี่ยังไม่จบครับนี่ยกสุดท้ายครับ
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
วันนี้ต้องขอบคุณเวทีมวยหมอลำทำมวยครับนี่ระบบเสียงถือว่าผ่านนะคุณจอยนะนี่ขนาดเจอหมอลำซิ่งนะ
ค่ะ ก็อยู่คนละมุมคนละโซนละค่ะไม่เป็นไร ใครชอบมวยก็อยู่ตรงนี้ใครชอบคอนเสิร์ตก็ไปทางนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วแต่ความชอบ
ครับ เดี๋ยว ครับเดี๋ยวรอชูมือครับอาจารย์ที่เด็ดสายธนูจะ ชูไปทางไหนครับ
รอผลเป็นทางการนะคะ
ไปที่มุมน้ำเงินครับซาโลเล่ โรงเรียนกระเทียมวิทยาอาจารย์ครับเดี๋ยวชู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 ตรงหน้ากล้องหน่อยอาจารย์อาจารย์ที่เด็ดชูอีกรอบหนึ่ง เออเดี๋ยวชูชูชูเอา
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับทางช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับสรุปน้ำเงินนะครับซาโลเล่โรงเรียนกระเทียมวิทยาเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับ
ค่ะยินดีด้วย